มา สวัสดียาม ค่ำๆค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาได้ยินเสียงของทอฝันตอนนี้นะ เพิ่งออกกำลังกายเสร็จเพื่อนๆ วันนี้ดิม ขออนุญาตไลฟ์สดเป็น ภาพนิ่งอีกแล้วนะเพื่อนๆ ไม่อยากเอาหน้ามาโชว์นะด้วยว่าสภาพการแต่งกายอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะเพราะออกเพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะ ค่อนข้างมอมแมม นิดหน่อยนะแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมอาจจะดู อนาจารไปสักนิดนึงเพื่อนๆ ใครเข้ามากดจอกดใจให้กันหน่อยนะเพื่อ อ่าตั้งค่าการมองเห็นสักนิดนึงนะสำหรับคนที่พลังงานเดียวกันนะที่ผ่านเข้ามา ก็ แวะฟังกันสักนิดได้สำหรับคนที่เอ่อว่างๆอยู่นะอยากได้ยินแบบไม่อยากดูหน้าจอนะอยากได้ยินแต่เสียงก็ สามารถที่จะฟังเสียงของทอฝันไปพลางๆได้วันนี้มีเรื่องเล่า นิดหน่อยนะสำหรับเพื่อนๆนะ อ่าเรื่องเล่าสำหรับวันนี้ก็มาคุยกัน สบายๆอีกเหมือนกันนะเวลาดิมมีพลังงานดีๆเนี่ยออกกำลังกายเสร็จนะมันจะรู้สึกฟินนะเพื่อนๆในหัวของเรามันจะโล่งเบามากเลยเวลาเราได้ออกกำลังกายได้ขยับร่างกายเนี่ย มันมันมันแตกต่างกับการที่เราทำงานนะเพื่อนๆอย่างปกตินะดิมทำงานในแปลงในสวนอะไรของดิมเนี่ย มันมันก็จะเป็นการทำงานไงมันก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง อ่าแต่มันไม่เหมือนกันกับการที่เรามาออกกำลังกายด้วยการรีแลกซ์การขยับแข้งขาการเต้นระบำรำฟ้อนอะไรไปเนี่ยมันมันมันได้ความ เขาเรียกว่ามันออกกำลังกาย ระดับเซลล์นะระดับของสภาวะอารมณ์ด้วยเพื่อนๆมันไม่ใช่แค่กายเนื้อนะเวลาเราเต้นเราอะไรอย่างเงี้ยมัน มันได้ความสุนทรีทางอารมณ์ด้วย อ่ามันก็รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเป๋าขึ้นมาเลยมันไม่เหนื่อยเหมือนตอนที่เรา ออกกำลังกายทำงานเนาะเพื่อนๆ อ่ะวันนี้ดีมจะมาเล่าอะไรก็เล่าเรื่องนี้แหละเล่าเรื่องถึงความเฟรชความสดชื่นของร่างกายและก็จิตใจนะซึ่งมัน มันต้องประสานกันเพื่อนๆเมื่อก่อนดีมก็ไม่เข้าใจเนาะเมื่อก่อนดีมไม่เข้าใจดีมไม่ค่อยดูแลตัวเอง ไปช่วงหนึ่งเลยนะดีมแบบ เอ่อพอพอดีมไปเรียนรู้เรื่องของพลังงานเรื่องราวของจิตวิญญาณเรื่องราวของการรู้จักตัวเองภายในอะไรเงี้ยการกลับเข้ามาคุยกับตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยดิมก็จะละทิ้งเรื่องราวภายนอกก็คือ อ่าใครเคยไปปฏิบัติธรรมหรือไปถือศีลกินเจอะไรมั่งอะ เราก็จะ ละทิ้งอะเวลาเราไปถือศีลแปดถือศีลห้าอะไรเวลาเราไปบวชไปอะไรอย่างเงี้ยไปปฏิบัติธรรมอะ เราก็จะละบางสิ่งบางอย่างทางกายออกไปเนาะ คือการดูแลตัวเองทางด้านภายนอกน้อยลงแต่กลับเข้าไปดูแลตัวเองข้างในมากขึ้นเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะเพื่อนๆเพราะว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนให้เรายึดทางสายกลางใช่ไหมก็คือเราจะต้องไม่ ละทิ้งกายมันต้องไปพร้อมๆกันเพราะว่ากายคือยานพาหนะ ที่จะให้จิตของเราเนี่ย สามารถที่จะ ดำเนินไป ยังไงก็ได้คือเขาเป็นยานพาหนะภายในถึงเราจะ สร้างให้เขาแข็งแกร่งเติบโตแค่ไหนมันก็ทำอะไรไม่ได้เพื่อนมันต้องมียานพาหนะคือกายนะ ตอนนี้ดิมดิมกลับมา เข้าใจตรงนี้ดิมก็เริ่มแบบ เอ่อพาตัวเองมาฟื้นฟูนะ <laughs> เหมือนฟื้นฟูคืออายุเราก็เยอะแล้วด้วยเนาะอายุเยอะแล้วเราก็ต้อง ถึงแม้ว่าภายในของเราเราจริงๆจิตวิญญาณเราไม่ได้มีอายุอะไรเราไม่ได้ยึดติดกับในเรื่องของเวลาเนาะจิตวิญญาณเขาจะไม่มีเวลาว่าเออเวลาเท่านี้ อายุเท่านี้แก่อายุเท่านี้เด็กเขาไม่ใช่ เนาะ แต่กายอ่ะกายของในภาคมนุษย์ของเราเขาจะมีกำหนดกันด้วยระยะเวลา ของสังขารอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นความเสื่อมมันก็เกิดขึ้นได้เนาะเราก็ต้องดูแล บ้างนะแต่เราไม่ได้ไปไปแบบ หลงไปกับ กายซะปลนเปลือกายซะจนเกินเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เราต้องต้องอยู่ในสายกลางเพื่อนๆซึ่งตอนนี้ดิมก็เริ่มหันกลับมาดูแลตัวเองออกกำลังกายนะขยับแข้งขยับขาคือให้ร่างกายมันได้ รู้สึกถึงว่ามันมีอยู่ <laughs> ให้รู้ว่าเอ้ยเรามีอวัยวะอยู่นะมีเราต้องขอบคุณเขานะเราต้อง ดูแลเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราต้องรู้ว่า คือสำนึกระลึกคุณในร่างกายนะในอวัยวะทุกส่วนตั้งแต่กายหยาบไปจนถึงระดับเซลล์ระดับลึกอะไรอย่างเงี้ยเราต้อง เราต้องเราต้องขอบคุณเราต้องสำนึกระลึกคุณแล้วก็ดูแลเขาด้วยเพื่อที่จะให้เขาเป็นอุปกรณ์หรือว่าเป็นยานพาหนะที่จะพาจิตวิญญาณภายในของเราที่เราบอกว่าเรารู้แล้วนะเราตระหนักรู้แล้วเราเบิกบานแล้วอยู่ข้างในเนี่ย พา จิตวิญญาณนี้ไปทำประโยชน์ นะไปทำประโยชน์ใน ถ้าสมมติว่าเรามาสายนี้นะเรามาสายพลังงานนะเพื่อนๆบางคนที่ที่ไม่เข้าใจอาจจะอาจจะงงว่าดีมพูดเรื่องอะไรนะคือตอนนี้เราเราจำเป็นจะต้องสื่อสารเรื่องนี้กันนะสำหรับคนที่พลังงานเดียวกันกับดีมนี่จะเข้าใจนะว่าทำไมดีมต้อง ออกมาเล่าเรื่องราวแบบนี้เนาะ อ่ะออกมาเล่าเรื่องราวแบบนี้ก็คือว่ามันถึงเวลาเพื่อนๆมันถึงเวลาที่เราจะต้องส่งต่อสื่อสารในเรื่องราวแบบนี้เพราะว่า โลกมนุษย์นะมันกำลังถึงจุดที่ ที่เปลี่ยนแปลงอย่างมากนะเพราะฉะนั้นเราต้องขยับข้างในของเราเนี่ยให้แข็งแกร่งให้แข็งแรง มากพอที่จะที่จะเผชิญนะ เราอยู่กันไม่นานหรอกระยะเวลาในการอยู่ในโลกมนุษย์ก็ไม่เกินร้อยปีเนาะแต่ในภาคของจิตวิญญาณพลังงานเราอาจจะอยู่กันไปได้อีก อีกนานมากๆหรือว่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้อันนี้ไม่มีกำหนดเวลาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ จะต้องฝึกตรงนี้ต้องมีความรู้ความเข้าใจอย่างน้อยให้มันติดปลายนวมไว้เพื่อที่ว่าเดี๋ยวในอนาคตเราอาจจะรับรู้เรื่องราวนี้มากขึ้นนะเราเราไม่จำเป็นต้องไปไปไปรู้ในเรื่องของขนาดแบบ เอ่อที่มันไกลตัวเราเกินไปอย่างเรื่องของเราของมนุษย์ต่างดาวเรื่องราวของพลังงานควอนตัมอะไรที่มันที่เขาพูดกันแต่มันมีอยู่จริงนะเพื่อนๆมันมีอยู่จริงแต่เราไม่จำเป็นจะต้องไป ไปรู้ทั้งทั้งที่เรายังไม่ได้อยากยังไม่ถึงเวลารู้หรือว่าเราไม่ต้องพยายามเชื่อถ้ามันยังไม่ถึงเวลานั้น แต่สิ่งที่เรารู้เราต้องเชื่อหรือว่าเข้าใจใน ในสิ่งที่ ที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือเรื่องราวของ เอ่อความเชื่อในเรื่องของศาสนาเราไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาอะไรนะไม่จำเป็นต้องเป็นเอ่อ พุทธศาสนาคริสต์อิสลามอะไรก็ได้หมดเลยแต่เราต้องมีความเข้าใจว่า ศาสนานั้นน่ะสอนให้เราทำอะไรให้เราเข้าใจแบบไหน ไม่ใช่เชื่อไปลมๆแล้งๆเราต้องวิเคราะห์ให้เข้าใจอย่างดีมเป็นพุทธศาสนิกชนดีมก็เข้าใจในเรื่องของ ศาสนาพุทธเนาะก็ต้อง ไม่จำเป็นจะต้องไปไปลึกซึ้งขนาดว่าเป็นอะไรอริยะโสดาบันอะไรไปแต่เราอาจจะเข้าถึงได้ก็ได้ถ้าเราเข้าใจมากพอแต่เราก็แค่ รู้วิธีการจัดการนะกับ จิตกับใจของตัวเอง เท่านั้นเองการวางตัวเองให้ถูกต้องในหลักง่ายๆนะหลักง่ายๆก็คือ พาตัวเอง พ้นออกจากทุกข์ได้เร็วขึ้นหรือว่าสามารถที่จะอยู่กับทุกข์ได้อย่างเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย หรือเวลาเราอยู่ในสุข เราก็จะไม่โลดโผนไปกับความสุขเราจะอยู่กับสุขอย่างเข้าใจ แล้วเวลาที่เราไปเจอวิกฤตการณ์อะไรเนี่ยเราสามารถพาตัวเองกลับมาอยู่ในจุดที่เข้าใจได้ว่าอ๋อมันเป็นธรรมดานะมันเป็นธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ดิมดิมแค่อยากมาเล่า ซึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ย จะได้ยินเรื่องราวแบบนี้มากขึ้นนะในใน ในทุกๆที่นะในทุกๆช่องทางทุกๆสื่อเดี๋ยวมันจะมาเองใน ในระยะเวลาอันใกล้นี้เพราะตอนนี้มันมันจำเป็นนะมันมันเป็นเรื่องที่เขาต้องการให้เรารู้เรื่อง ราวแบบนี้สำหรับคนที่ถูกเลือกนะ <laughs> ถูกเลือกให้รู้เนาะ แต่ถ้า มันไม่ใช่มันก็จะไม่รู้ก็ไม่เป็นไรไงแต่เขาก็จะอยู่ในอีกแบบนึง ก็คือไม่ได้ผิดอะไร นะแต่ ถ้าเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเหมือนว่า เดี๋ยวเราจะต้องเจออะไรอีกเยอะไงเพื่อนๆเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เราเข้าใจเตรียมพร้อมยอมรับหรือว่ารู้วิธีการจัดการมีทางออกสำหรับเวลาที่เราเจอวิกฤตการณ์อะไรต่างๆแล้วเนี่ย อ่า เราจะ เขาเรียกว่าเราจะจัดการตัวเองได้ใน เขาเรียกว่าพาตัวเองไปอยู่ในสภาวะที่เอาตัวรอดได้เพื่อนๆ เข้าใจปะคำว่าเอาตัวรอดได้ คือเราจะไม่แตกสลายทางจิตวิญญาณหมายถึงแบบ <laughs> เรา เราจะอยู่กับเหตุการณ์ต่างๆ หรือว่าสภาวะอารมณ์ต่างๆ ได้อย่างเข้าใจมันอะไรอย่างเงี้ย อ่า อันนี้ อันนี้ถ้าใครยังไม่เคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้เลยอาจจะงงเนาะ อาจจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าคนที่เคยผ่านได้ยินได้ฟังเรื่องราวแบบนี้มาบ้างเนี่ย ดีมว่าหลายคนอาจจะเริ่มแบบ เอ๊ะ มันคืออะไร อะไรอย่างเงี้ย มันก็คือมันจะต้องเรียนรู้อะไร ดิม ดิมแค่ต้องการแค่นี้แหละ วันนี้ที่ดิมมาพูดคือต้องการแบบ เหมือนจะให้ ถ้าใครสักคนหนึ่งที่ผ่านเข้ามาได้ยินหรือหลายคนก็แล้วแต่ ให้ทุกคนแบบฉุกคิดว่า เอ๊ะ ทอฝันมาพูดอะไรวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ทอฝันมาพูดเรื่องอะไรอะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ แล้วเขาก็จะเริ่มแบบ เปิดอะไรบางอย่าง แล้วก็ไปค้นหาว่า เอ๊ะ ทำไมพูดแบบนี้ ทำไมพูดเรื่องแบบนี้ มันเรื่องอะไรหรอ ให้รู้เรื่องอะไรหรอ ให้เข้าใจเรื่องอะไรหรอ อ่า ให้ดูแลกายและจิตแบบไหนอะไร อะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่มันเป็น มันเป็นความรู้ระดับ ระดับที่แบบ อ่า อย่างสมมุติว่า เราบอกว่าเราอยากสงบ เราก็ไปปฏิบัติธรรม อะไรเงี้ย เราอาจจะรู้แค่นี้นะ อ่า เรามีทุกข์ เราก็ไปทำบุญ อะไรอย่างงี้ นะ หลายคนอาจจะรู้แค่นี้นะ ทำแค่นี้ อืม แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่แค่นั้นเพื่อนๆ บางทีอะ ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของพลังงานหรือเรื่องของจิตวิญญาณบางอย่าง เราไม่จำเป็นต้องไปทำบุญที่วัดก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องไปบวชก็ได้ อืม เราแค่รู้วิธีพา พาความรู้สึก อ่า พาสภาวะอารมณ์ สภาวะจิต สภาวะใจของเราให้ไปอยู่ในจุดของการตระหนักรู้ ก็คือการรู้ว่าเราเนี่ยเป็นใคร เราจริงๆแล้วเราเป็นใคร เรา เราเป็นอะไร ไม่ใช่แค่เป็นใครนะ เป็นใครยังระดับตื้นนะ ระดับตื้นคือเราเป็นใครมันยังอยู่ในสมมุติมายาอยู่ เราเป็นนายนั่นนายนี่ เราเป็นทอฝันพันล้านนะ เราเป็นนายกนายขอนายคอ เรามีตำแหน่งงานแบบนี้ เรามีบทบาทแบบนี้ในความเป็นมนุษย์ อันนี้คือเราเป็นใครเนาะ แต่ถ้าเรารู้ถึงขนาดว่าเราเป็นอะไรเนี่ย อันนี้เราจะหลุดไปจากการสมมุติทั้งปวงเพื่อนๆ ตรงเนี้ย เดี๋ยวดิมจะมาเฉลยนะในไลฟ์อื่นหรือว่าอาจจะเป็นในคลิปวิดีโอสั้นๆว่าคำว่าเราคืออะไรเนี่ย มันมีความหมายลึกไปกว่าว่าเราคือใครเพื่อนๆ ถ้าเราเข้าใจรู้ว่าเราคืออะไรเรามาจากไหนเนี่ย แล้วเรามาอยู่บนโลกนี้ทำไมแล้วเรากำลังจะไปไหน นะเมื่อเราละสังขารไปแล้วเราจะไปไหนเนี่ย เราจะ เราจะมีวิธีการใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ ได้อย่างง่ายขึ้นมีความสุขขึ้นสนุกขึ้น แล้วเราก็ จะ รอเวลาที่เราจะกลับบ้านนะเวลาที่เราจะไปจากโลกมนุษย์นี้อย่างมีความสุขเพื่อนๆเราจะไร้กังวลเราจะสิ้นความหวาดกลัวใดๆเพื่อนๆวันนี้ดีมาเอาเสียงมาให้เพื่อนๆฟัง ให้เพื่อนๆบางคนได้รู้สึก สงสัยเนาะสงสัยเพื่อที่จะ รู้นะเพื่อที่จะพยายามหาค้นหาอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ซึ่งมันเป็นพลังงานที่มันถูกผลักดันออกมาเวลาที่ดีมีความเฟรชความสดชื่นความเบิกบานข้างในเนี่ย สิ่งนี้มันจะมาเพื่อนๆเขาเรียกว่าเราอยู่ในห้วงของสมาธิ แล้วมันจะมีบางอย่างโหลดลงมาหาเรา ทำแล้วบอกให้เราเนี่ยนำสิ่งนี้มาส่งต่อไปยังผู้คน ตรงนี้ทุกคนทำได้หมดทุกคนมีสิ่งนี้ เพราะเราคือสิ่งเดียวกันเรามาทำภารกิจ คล้ายๆกันทุกคนนะแต่เราอาจจะมาเป็นใครในคนละบทบาท นะมาคนละเกม <laughs> เนาะ อ่ามาคนละสมมุติคนละมายาเราก็เล่นของเราไปแต่เป้าหมายเดียวกันก็คือเรา มาทำภารกิจของเราเมื่อเรารู้แล้วว่าเราคืออะไรเนี่ยเราจะ รับบางสิ่งบางอย่างได้แล้วเราก็ สามารถที่จะส่งต่อมันออกไปได้ด้วยแต่ผู้ที่จะมารับ ในสิ่งที่เราสื่อก็มันก็จะต้องเชื่อมร้อยกันพอดิบพอดีนั่นแหละ เนาะวันนี้ใครได้ยินเสียงดีมวันนี้โชคดีมากๆเลยเพื่อนๆ ก็ อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะทำภารกิจสมบูรณ์ไปอีกหนึ่งวันนะเพื่อนๆแล้วก็เจอกันใหม่เมื่อถึงเวลาก็แล้วกันวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ผ่านเข้ามาเจอ ดีมในวันนี้นะจำชื่อทอฝันพันล้านไว้ใครยังไม่ได้ติดตามกดติดตามไว้ได้เลยนะถ้าใครชอบเรื่องราวแบบนี้หรือบางทีอาจจะไม่ได้ชอบแต่มันถึงเวลาก็ เราก็จะเจอกัน ได้เองนะอีกนะภาพนิ่งที่โชว์นี้ก็คือภาพของดีมกับเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งนะวันนี้เรามาเจอกันในงาน ทำบุญ นะทำบุญร้อยวันให้กับญาติท่านหนึ่งก็เวลาเราเจอเพื่อนเก่านะที่เราเติบโตมาด้วยกันในวัยเยาว์มันก็ทำให้เรา นึกย้อนไป อะไรไปได้หลายอย่างเนาะเวลาคุยกันเราก็จะเห็นการเดินทางของ ของเกมนะของเรื่องราวที่เรา ที่เรามาบนโลกใบนี้เนาะ <laughs> เข้าใจอะไรมากขึ้นเนาะ ก็เลยเอาภาพนี้มาเป็นภาพนิ่งประกอบไลฟ์สด ครั้งนี้ก็แล้วกันนะวันนี้ดิมลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่ใน ไลฟ์หน้าแล้วกันเพื่อนๆ บ๊ายบาย